คลิปนี้อาจจะพามากินไอติมตัดในตำนานที่หากินได้ยากในปัจจุบัน ที่ร้านนี้มีให้เลือกมากถึง สิบสอง รสชาติ ที่เด็ดที่ใครมาก็ห้ามพลาดต้องเป็นรสทุเรียน รสช็อกโกแลต รสชาเขียว ตามมาย้อนวัยกับไอในคลิปนี้ได้เลยค่ะ อยู่ลาวสั่งสินค้า Shopee Lazada ง่ายๆ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวดูแลคุณ มีบริการสั่งสินค้าให้ เช็คสินค้าให้ จ่ายเงินปลายทางให้ สนใจสั่งสินค้าเพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นราคาถูกๆ มีสินค้าหลากหลายเข้าใหม่ทุกวัน รับโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในไลฟ์สด ติดตามเราได้ที่เพจสบายดีมาร์เก็ต หรือเว็บไซต์ สบายดีขีดมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเอ็กเพรสขนส่งไทยไปลาวยินดีให้บริการค่ะ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว สินค้าปลอดภัย มั่นใจหายห่วงค่ะ มั่นใจสบายดีเอ็กเพรสได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการสบายดีเอ็กเพรสนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆรายการ
อ่ะ
ซี อีโอ Go ลาวนะคะวันนี้ไอกับบอสจะพาเพื่อนๆทุกคนมากินไอติมแต่ไม่ใช่ไอติมแบบธรรมดาทั่วไป
ซี อี โอโกลาวอือหือ อ่ะฮะ อ่า ก็เรียกว่าไอติมตัดหรือว่าไอติมโบราณเนาะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งต้องบอกว่าพี่หากินไม่ได้แล้วอะตอนนี้
ใช่คือ
อ่าฮะ
ไอเคยกินตั้งแต่ อู้ตั้งแต่สมัยเด็กเลยแหละที่ว่าเป็นไอติมตัดอะ
เด็กๆเลย อ่าฮะก็ถือว่าต้องย้อนไปสักประมาณเป็นสิบปีอะ
ค่ะ
เนาะแต่คือถ้าเกิดว่าอ่าเราอยู่หนองคายเนาะที่ไม่เห็นมีขายเลย
อือฮึ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
กรุงเทพยิ่งหายากอ่าฮะแต่คือที่ลาวอะได้ข่าวว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งและอร่อยด้วย
ค่ะ อือฮึ
อ่าฮะชื่อชื่อร้านชื่ออะไรน้องอาย
ชื่อร้านว่าเกณฑ์กะแล้มตัดนะคะ
อ่าฮะโอ้โหเป็นร้านที่เราได้ยินแบบกิตติศัพท์ว่าแบบเขามีไอติมโบราณขายแล้วก็มีให้เลือกถึงกี่รสชาตินะเมื่อกี้พี่นับ
ค่ะ สิบสอง รสชาติใช
สิบสองเลยนะก็คือเยอะมากๆมีให้เลือกอะนะแล้วก็นอกจากจะมีไอติมเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะน้องไอายตักได้ด้วยไอติมตัก
่ ค่ะ ใช่ มีตักด้วยนะคะ
แล้วก็ตักด้วยไอติมตักก็คือเป็นไอติมที่แบบ
ใช่ ตักกับตัด <chuckles>
ใช่ไอที่สมัยก่อนที่แบบเขาเสียบไม้อะ
อือฮึ
เนาะที่มีจะมีรสจำพี่จำได้จะมีรสทุเรียน
ค่ะ
ที่แบบจะมีรสแบบรถเข็นขายอะอ่าฮะสมัยก่อนแบบนั้นเลย
ใช่ๆๆอือฮึ
เออพี่ก็เลยแบบมาไหนได้มาลาวละคือหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เกิดมาเที่ยวเนาะอยากจะมาลองแบบไอติมโบราณ
ค่ะ
ซึ่งหากินได้ยากที่ฝั่งไทยละก็ลองมาที่ร้านนี้เลยเดี๋ยวเราพาเข้าไปว่ารสชาติจะน่าทานแค่ไหนหน้าตาน่าทานแค่ไหน
อือฮึ ได้ค่ะไป
ไปแต่เราให้น้องไอายพาเข้าไปรีวิวใกล้ๆเลยไป
ได้เลยไป นี่ก็จะเป็นร้านไอติมนะคะ คือร้านนี้จะมีไอติมทั้งหมด สิบสอง รสชาติด้วยกัน เริ่มจากตัวแรกเลย ตัวนี้จะเป็นถั่วดำนะคะ มีถั่วดำ วานิลา กาแฟ ใบเตย ช็อกโกแลต เผือก ชาเขียว เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูให้ครบทุกรสก่อน มีหมากหนอดด้วย ใคร ใครที่งงว่าหมากหนอดคืออะไร จะเป็นเสาวรสนะคะ ทาง อ่า ประเทศไทยเขาจะบอกว่าเป็นเสาวรสเนาะ แล้วก็จะมีมะพร้าว สตรอเบอรี่ โอริโอนะคะ แล้วก็ทุเรียน ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นไอติมโคนนะคะ คือเรา คือให้พี่เขาตักให้ เดี๋ยวพี่เขากำลังตักให้นะ อ่านี่จะเป็นโคนแบบนี้นะคะ อ่ะเราดูรสชาติไอติมแล้วเรามาดูราคากันบ้าง ราคาเมนูสุดพิเศษกะแล้มตัดนะคะ แบบจวยก็จะเป็นแบบจวย ถ้าใครไม่เข้าใจนะจะอธิบายว่าจะเป็นเหมือนอ่าไอติมโคนใช่ค่ะหนึ่งก้อนแปด แปดพันกีบแบบถ้วยสองก้อนนะคะ มีให้เลือกทั้งหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนจนไปถึงหกก้อนเลย ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่พอเท่านั้น ตัวนี้จะเป็นราคาของไอติมตักนะ ส่วนไอติมตัดนะคะ จะอันละ แปดพัน กีบต่อหนึ่งไม้นะคะ ก็มีหลายรสชาติเหมือนกัน เดี๋ยวอาจจะพาเข้าไปดูว่ามีรสชาติอะไรบ้าง แล้วก็ไม่พอเท่านั้นทุกคน ตัวนี้จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ คือฟรีสามารถใส่ได้ไม่อั้นนะคะ ฟรีท็อปปิ้ง คือถ้าใครแบบซื้อเป็น ถ้าใครซื้อเป็นถ้วยแบบตักแบบไอติมตักอะค่ะ เราสามารถใส่ท็อปปิ้งตัวนี้ได้นะคะ ก็คือใส่ได้ไม่อั้นเลยฟรีท็อปปิ้ง เดี๋ยวจะพาไปดูไอติมตัดกันบ้างว่าไอติมตัดของร้านนี้เขามีรสชาติอะไรบ้าง หลังจากที่ดูไอติมตักไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูไอติมตัดค่ะไปส่วนตัวนี้จะเป็นไอติมตัดนะคะ ก็จะมีมะพร้าว รสช็อกโกแลต รสทุเรียน ชาเขียว โอรีโอ ใบเตย เผือก สตรอเบอรี่ วานิลา และก็ถั่วดำนะคะ จะเป็นแท่งยังไงเดี๋ยวมาดูกัน หากินได้ยากนะช่วงนี้ก็จะเป็นไอติมเป็นแท่ง เรียกเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่มีหลายรสชาติเลย
อ่าฮะ
อ่ะ ไม่พอ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับไอติมตัดเนาะ เขาบอกว่ากะแล้มตัดมีขายมานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ เป็นของกินคลายร้อน เป็นของหวานในตำนานเลย ใช่ ไอก็คิดว่าเป็นของหวาน เป็น เป็นของหวานในตำนาน เพราะว่าไออะเคยกินตอน โอ้โห ตั้งแต่เด็กเลยอะ เพราะว่าแถวบ้านเนาะ ก็จะอยู่แถวบ้านนอกหน่อย แถวชานเมืองหน่อย ก็จะมี เขาจะเรียกอะไร อ่า คนแก่ คุณตาค่ะ ขี่จักรยานมาขายไอติมตัด คือสมัยแต่ก่อนอะ เคยซื้ออันละสามบาท แต่ตอนนี้คือหากินได้ยากแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเริ่มจะหิวแล้วนะคะ อากาศก็ร้อนด้วย เดี๋ยวจะสั่งไอติมพี่เขาละกัน ก็จะสั่งเป็นทั้งตักแล้วก็ตัดนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติของไอติมร้านดังร้านนี้นะคะ จะอร่อยสมชื่อไหม เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปเขาเอาแบบหกก้อน แมน ได้หก ได้หกรสชาติบอก อืม มีหลายรสมาก สิบ สิบสองรสชาตินะคะ เดี๋ยวเอาถั่วดำค่ะ กำ <laughs> ถั่วดำหมด
เอาเป็นโอริโอก็ได้
เอาโอริโอแทนก็ได้ เดี๋ยว เอา เดี๋ยวไล่เอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ วานิลา วันนี้อดกินถั่วดำเลย
นี่เดี๋ยวถ่ายจากข้างหลัง
เดี๋ยวจะ เปลี่ยนรสชาติก็ได้ค่ะ เป็นเอ่อวานิลาเนาะยายจะสั่ง วานิลา ใบเตยแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ อุ้ยก้อนใหญ่มาก ไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะจ๊ะ ก้อนใหญ่มากเลย ใบเตยแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ คือพี่เขาก็จะตักให้ทีละรสเนาะ คือวันนี้ก็อดกินถั่วดำไปนะคะ เดี๋ยวลองรสใหม่บ้างเป็นใบเตยวานิลาเนาะ ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวสตรอเบอรี่โอริโอนะคะ ที่ไอลองกินวันนี้ที่เป็นไอติมตักนะ ส่วนไอติมตัดนั่นเดี๋ยวไปดูว่าจะกินรสชาติอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีหนึ่งโอเค มะพร้าวสตรอเบอรี่แล้วก็โอริโอ ใหญ่มาก
นี่ก็มา
ตัวนี้หกก้อนสาม
ห้าร้อยแล้วกันดี
อันเลยเหรอ ตัวท็อปปิ้งนี้เขาคือใส่
อ่ะ
ใส่บ่อันเลย โอเค นี่นะคะ ได้แล้วตัวนี้จะเป็นไอติมตักหกก้อนนะคะ มีใบเตยช็อกโกแลตมะพร้าววานิลาสตรอเบอรี่แล้วก็โอริโอ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปใส่ท็อปปิ้งก็คือท็อปปิ้งตัวนี้คือใส่ได้ฟรีไม่อั้นนะคะ ถ้วยนี้หกก้อนสามสิบหกพันกีบนะคะ ได้แล้ว อันนี้ใส่ท็อปปิ้งไม่อั้นนะคะไป ได้ไอติมตักแล้วเดี๋ยวเราไป เอาไอติมตัดกันบ้างเดี๋ยววันนี้จะกิน อะไรดี จะกินหมดไหมก่อนเนี่ย อืม
มาอันนี้มา โอ้โหได้แล้ว
โอเคกินไม่รอ กินไม่รอเลย
มาแล้วทั้งหมดเราสั่งไอติมตักมาทั้งหมดสิบก้อนเลยน้องอายครบทุกรสชาติ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็อันนี้ไอติมที่เป็นแบบไอติมตัก
ค่ะ
คล้ายๆกันนะตักกับตัด
อือฮึ
อ่าฮะแต่ว่าที่ไฮไลท์เลยที่เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆคือไอติมอันนี้แหละเนาะไอติมตักซึ่งหากินยากดูจากภาพด้านหลังของเราเนาะนี่ซึ่งมีเหมือนอายไหม
อืมไม่ใช่
เหมือนเหมือนอายเมื่อก่อนไหมคือแบบว่าต้องไปแบบอย่างนี้ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่ค่ะจะเป็น
จะเป็นรถแบบอย่างนี้นะสมัยก่อน
เขาจะขับจักรยานอะมาขายตามหมู่บ้าน
อืม ใช่ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าเด็กก็จะไปลุมล้อมกัน
ใช่ค่ะ
อ่าสมัยก่อนจะยังไม่มีไอติมแบบเหมือนทุกวันนี้หรอกจะเป็นไอติมอย่างนี้แหละไอติมตักสมัยก่อนย้อนเวลาไปก็น่าจะไม่ต่ำสองพี่ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะกินไอติมวันนี้ล่าสุดนะอ่าโอเคเรามารีวิวรสชาติดีกว่าง่ายว่าเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ <chuckles> อันนี้ของอายจะเป็นรสชาเขียวนะคะ ที่อายเอาเสียบไม้เนี่ยนะ
ของพี่นี่คือแน่นอน signature ไอติมตักคือทุเรียน
อือฮึ
เพื่อนๆถ้าเกิดเคยใครกินต้องรู้เลยว่าทุเรียนนี่คือทีเด็ดจริงๆสำหรับไอติมตักเป็นไงบ้าง
อร่อย มันจะ อุ๊ยนึกถึงแบบแต่ก่อนเลยอะ
เหมือนสมัยก่อนเลยนะอืม
<chuckles> นึกถึงแต่ก่อนเลย
หากินได้ได้ยากมากๆอือหือรสชาติเหมือนเหมือนกับที่เมื่อก่อนเคยเคยทานเลยเป็นแบบอย่างเงี้ยแหละหอม
อืม อืม
หอมทุเรียนแล้วก็มีความหวานแล้วก็มันแล้วก็กลมกล่อมอะ
ค่ะ
นะถึงได้เมื่อกี้ที่เรายืนระหว่างรอเขาเรียกว่าอะไรรอที่แบบสั่งพี่เขาอะลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆน้องอาย
ใช่ค่ะลูกค้าเยอะเหมือนกันนะ
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นไอศครีมไอติมตักที่แบบพูดง่ายๆว่าแถวนี้ร้านอาหารเนาะร้านย่านออฟฟิศน่ะ
ค่ะ
เลยมาจากตลาดเช้าไม่ไกลนะ
ไม่ไกล
นิดเดียวก็คือว่าง่ายๆบางทีเขากินอาหารคาวแล้วก็มากินอาหารหวานต่อกินทุเรียนกินไอติมเนี่ยเป็นการปิดท้ายเนาะเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยโอ้มาเรื่อยๆเลยลูกค้ามาเรื่อยๆเลยก็ถือว่าแบบขายดีขายดีเลยอือหือเดี๋ยวเรารีวิวรสอื่นบ้างไหมน้องอาย
ค่ะ ได
อือหือ
้ นะ
อืม
ขอชิมตัวตัวตักก่อนเลย นี่นะคะ อันนี้ก็หกก้อนหกรสชาติเหมือนกัน เนี่ย ก็คือฟรีท็อปปิ้งนะคะทุกคน
อืมฟรีท็อปปิ้งด้วย
ใส่ได้ไม่อั้น
อือหือ
ตัวนี้รวมรสมาเลย ที่ไอเลือกไปหกรสนะ
เป็นไงบ้าง
อืม ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกัน หวานกลมกล่อมเลย
มะพร้าวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
คือเขาออกแบบดีนะพี่ว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะกินไอติมพวกเนี้ยมันหกเหลือเสื้อไงอาย
อร่อย <chuckles>
เข้าใจสภาพไหม
ถ้า เมื่อก่อนอะตอนที่ว่าเคยกินเนาะเขาจะไม่มีถ้วยอันนี้หรอกเขาจะเสียบแค่ไม้แล้วก็กินเลย
อืม ใช่ เข้าใจสภาพว่าแบบเรากินไปแล้วมันแบบละลายไปด้วยอะนะใช่ป่ะมันก็หกแต่นี่คือแบบเขาคิดมาให้แล้ว
อือ <chuckles>
<laughs> คือไม่ต้องโกหกอือหืออืมต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะขอเพื่อนๆรีบทานกันดีกว่ากลัวมันละลาย
อือฮึ ค่ะ
มีหลายรสชาติมากๆเลยเดี๋ยวถ่ายไปให้เพื่อนดูใกล้ๆ
อืม
insert ภาพไปดูใกล้ๆเนาะ
อืม
เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบอยากทานเนาะเดี๋ยวเราแบบปักหมุดไปให้ถือว่าร้านแนะนำเลยอันนี้เราแบบไม่ได้อวยนะ
ใช่ ได้ อืม
มาแล้วรสชาติอร่อยจริงๆราคาไม่แพงด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวทานก่อนเดี๋ยวละลายไม่ทันไม่ทันได้ทานก่อนโอเค
ราคาไม่แพงด้วย ค่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากแล้วก็อิ่มมากด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะคือพี่ยังแบบติดกับอีกชิ้นอีกอันหนึงกลับบ้านใช่อันที่สองคือต้องเบิ้ลเพราะว่าเมื่อกี้ลอง
อันที่สองใช่ไหมคะ <chuckles>
signature คือทุเรียนอันนี้คือไอติมถั่วดำ
ค่ะ อือฮึ
หากินยากมากๆก็ต้องลองไปอีกอันหนึ่งนะแล้วก็ที่สำคัญนี่โอ้โหเอาไปฝาก
ค่ะ อือฮึ พี่พี่ออฟฟิศอืออือฮึ
พี่ๆที่ออฟฟิศอ่ะอ่ะโอเคเป็นไงบ้างวันนี้ถือว่ามาพาเพื่อนๆมากินไอติมโบราณ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวไอจะปัก location
อือหือ
ร้านนี้ไว้ให้เนาะ ถ้าใครที่แบบอยากย้อนวัยอยากย้อนไปแบบ
อือหือ อ่า
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนาะที่แบบมีไอติมตัดขาย
เขาเรียกว่า ไอติมในตำนาน
อือฮึค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะแปะ location ไว้ให้นะคะ
อือหือ
ส่วนราคาแล้วก็รสชาตินั้น คือราคาบอกเลยว่าถูกมาก
อือหือ
หากินได้ง่าย
ใช่
ๆ เลย ถ้าอยู่ที่ร้านนี้นะ หากินได้ง่าย
ราคาต้องบอกว่าราคาไม่แพงแต่หาก็ไม่ได้แบบหาต้องแบบมาร้านที่แบบ
อืม อืมใช่
ที่นี่ทีเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแนะนำอือฮึ
ก็มีทั้งไอติมตัดแล้วก็ไอติมตักเลยนะคะโอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยววันนี้ไอกับบอสก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าเนาะ
อือหือ อือหือ
คือวันนี้ก็อิ่มแป้กันทั้งสองคนเลย
อ่า อ่าตบท้ายด้วยของหวาน
ค่ะ
ไปโอเค
อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ไอกับบอสด้วยนะคะ
อือหือ อ่าโอเคไว้รอดูคลิปต่อไปว่าเราจะพากันไปไหนเนาะ
ค่ะโอเค
อ่าโอเค
วันนี้บ๊ายบายค่ะ